เจอที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะช่วงค่ะสามท่าง่ายๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากท่าโต๊ะก่อนนะคะ วาง หัวเข่ากับข้อศอกให้ตรงกันนะคะ ลงน้ำหนักไปที่ขาข้างซ้ายนะคะ เตะขาขวาไปด้านหลังให้ลอยขึ้นไปค่ะ น้ำหนักจะถ่ายไปที่ข้างซ้ายซะเยอะนะคะ มือขวาจะเริ่มเบานะคะ ถ่ายน้ำหนักกลับไปที่มือขวาด้วยนะคะ ใช้นิ้วทั้งห้านิ้วในการรับน้ำหนักนะคะ ยกหน้าอกขึ้น ยืดหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกดึงเข่าเข้ามาหาหน้าอกค่ะ เก็บคางเข้ามาหาเข่าค่ะ โก่งหลังดันมือลงไปแน่นๆค่ะ เพื่อจะโค้งหลังช่วงบนค่ะ หายใจเข้าเตะขาขวาไปยก ยกหน้าอกขึ้น น้ำหนักอยู่ที่ขาอยู่ที่มือนะคะ หายใจเข้าเก็บคางเข้ามา หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เตะขาไปยืดอกยืดตัว ค้างท่าไม่กั้นลมหายใจนะคะ ถ่ายน้ำหนักมาที่มือขวาพร้อมแล้วเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วค่อยๆยกแขนข้างซ้ายขึ้นค่ะ เปิดฝ่ามือขึ้น นิ้วโป้งชี้ขึ้นนะคะ ไม่ยกหัวไหล่นะคะ ดึงหัวไหล่เข้ามาหาสะบักนะคะ ยกหน้าอกขึ้น ยกเท้าให้สูง ยกมือให้สูง อีกสองลมหายใจค่ะ สุดท้ายค่ะ ค่อยๆวางข้อศอกวางมือค่ะ ข้อศอกข้างซ้าย เปิดสะโพกข้างขวาขึ้นค่ะ ค่อยๆวางเท้าจากขวาลงมาค่ะ แล้วยกเข่าซ้าย ขึ้นมาแทน พอเข่าซ้ายลงมาหา เอาเท้าขวา แล้วค่อยๆยกแขนข้างขวาขึ้นมา ใครที่ยกแขนไม่ได้ยกได้ จะวางนิ้ววางเข่าซ้ายเฉียงก่อนก็ได้นะคะ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ยก ค่ะ ยกขาซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออก เตะขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายกหน้าอก ยกตัวขึ้นค่ะ หายใจออกขมวดท้องโก่งหลังเก็บคางเข้ามาหาหน้าอกค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยืดหลังแอนหน้าอกเชิดคางขึ้นค่ะ หายใจออกขมวดท้องโก่งหลังเก็บคางเข้ามาค่ะ อีกสามครั้งค่ะ หายใจเข้ายืดค่ะ หายใจออก ทำเท้าชี้ได้เลยนะคะ เวลาดึงเข่าเข้ามาค่ะ หายใจเข้ายืดค่ะ ขาออกไปด้านหลังค่ะ หายใจออกครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้นะคะ ใส่น้ำหนักไว้ที่มือซ้าย เกร็งหน้าท้อง ยืดแขนขวาค่ะ เปิดฝ่ามือไปด้านข้างให้นิ้วโป้งชี้ขึ้น ดึงหัวไหล่เข้ามาหาเป้าค่ะ ยกเท้าสูง ยกมือสูง แขนซ้ายตรง ถ้ายกแล้ว ยังทรงตัวไม่ได้เอามือวางก่อนได้นะคะ อีกสองลมหายใจค่ะ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆวางข้อศอกข้างขวาลง วางเท้าซ้ายลง บิดส้นเท้าวางลงค่ะ ค่อยๆขยับเข่าขวาไปข้างซ้ายก่อนค่ะ แล้วดันเท้าแน่น ดันขาแน่น แล้วยกเข่าขวาขึ้นมา บิดตัวค่ะ เหมือนเราจะดันลำตัวขึ้นด้านบนนะคะ สามลมหายใจนะคะ สอง หนึ่ง ท้ายวางเข่าลงค่ะ ที่บิดเข่ากลับมา ส้นเท้าซ้ายยกวางเข่าขวา วางเข่าซ้าย ดันตัวขึ้นมา ด้านมือสองข้างลงที่พื้นนะคะ กันขาแล้วค่อยยกเข่าลอย แล้วดันก้นไปด้านหลัง ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ สาม สอง หนึ่ง วางมือวางเข่ากลับมาค่ะ กลับไปสู่ท่าแพลงนะคะ เตะขาขึ้นไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าหายใจออกค่ะ ค้างไว้สามลมหายใจค่ะ แล้วเอาเข่าวางที่พื้นค่ะ ดึงสะโพกไปด้านหลังค่ะ นั่งทับส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ เปลี่ยนเป็นท่าหมอบ เป็นการสโลว์ดาวน์สักครู่นะคะ แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะลดน้ำหนักในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ท่าแก้ปวดตรงไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอจะมาตอบให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ